เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ เวลาที่เรากำลังเลื่อนโซเชียลมีเดียเพลินๆ แล้วก็ไปเจอโพสต์ของเพื่อนๆ ที่แบบชีวิตเขาดูดีๆ ประสบความสำเร็จไปถึงไหนต่อไหน แล้วเราก็อดไม่ได้ที่จะหันกลับมามองตัวเอง แล้วก็ถามในใจว่า เอ๊ะ แล้วเราล่ะกำลังทำอะไรอยู่ทำไมชีวิตเรายังอยู่ที่เดิมเลย หรือบางทีนะ เห็นเพื่อนโพสต์ว่ารวยจากคริปโต โอ้โห ใจมันเต้นเลย อยากจะกระโดดเข้าไปแจมด้วยเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมครับ ไอ้ความรู้สึกแบบนี้แหละครับที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ใช่แล้วครับ ไอ้ความรู้สึกที่ว่าเนี่ยมันมีชื่อเรียกเท่ๆของมันนะ ว่า FOMO หรือ Fear of Missing Out ซึ่งมันไม่ใช่แค่คำศัพท์ฮิตๆที่พูดกันเล่นๆนะครับ แต่มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาจริง ๆ เลย ที่บอกเลยว่าส่งผลกับเราลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะ เอาล่ะ แล้ว FOMO มันคืออะไรกันแน่ เรามาดูกันที่แก่นของมันเลยดีกว่าครับ คือถ้าจะให้เข้าใจเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่ธรรมชาติของมนุษย์เราเลย คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมครับไอ้ความรู้สึกที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม อยากให้เพื่อนยอมรับเนี่ย มันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ เรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ดังนั้นความกลัวที่จะถูกทิ้ง กลัวจะถูกกันออกจากกลุ่ม มันเลยเป็นความกลัวพื้นฐานสุดๆ ของเราเลยล่ะครับ แล้วพอมีโซเชียลมีเดียเข้ามานะ โอ้โห มันเหมือนสาดน้ำมันเข้ากองไฟเลยครับ มันทำหน้าที่เป็นแว่นขยายชั้นดีเลย ที่ส่องให้เราเห็นแต่ชีวิตด้านที่ perfect ของคนอื่น แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ เห็นแต่คนประสบความสำเร็จ ไปเที่ยวต่างประเทศ ใช้ของแบรนด์เนม แล้วเราก็อดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับตัวเองจริงไหมครับ ยอดไลค์ก็กลายเป็นเหมือนเครื่องวัดคุณค่า และไอ้ความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย เรื่องนี้ฉันต้องรู้ก่อนใคร มันก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก แล้วแน่นอนครับ พอมีความกลัวแบบนี้เกิดขึ้น ก็ต้องมีคนที่เห็นช่องทาง แล้วก็หยิบมันมาใช้เป็นประโยชน์ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ความกลัว FOMO เนี่ย มันถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาดและการลงทุนยังไง เทคนิคพวกนี้นะ บอกเลยว่าเราเจอกันทุกวี่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็น Flash Sale ด่วนเฉพาะ สิบ ออเดอร์แรกเท่านั้น ของเหลือแค่ สาม ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ หรือแม้แต่เมนูนี้ฮิตมากทุกคนต้องลอง คำพูดพวกนี้แหละครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อจี้จุดเราเลย กระตุ้นให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าไม่รีบซื้อตอนนี้ อดแน่ ๆ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ เราก็ตัดสินใจซื้อด้วยอารมณ์ ไม่ใช่เหตุผล แต่ถ้าพูดถึงโลกการลงทุนนะ FOMO นี่อันตรายกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคืออาการที่เรียกกันติดปากว่า กลัวตกรถนั่นแหละ คือเห็นคนอื่นเขากำไรกันโครมๆ เราก็ทนไม่ไหว กระโดดเข้าไปซื้อตาม ทั้งทำที่ยังไม่ได้ศึกษาอะไรเลย ผลลัพธ์ที่ตามมาส่วนใหญ่ก็คือ การไปซื้อตอนที่ราคามันแพงสุดๆแล้ว หรือที่เรียกกันว่าติดดอย แล้วก็จบด้วยการขาดทุนย่อยยับ แล้วราคาที่ต้องจ่ายให้ FOMO เนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ แต่มันกระทบไปถึงสุขภาพกาย และที่สำคัญเลยสุขภาพจิตของเราเต็มๆ ดูตัวเลขนี้สิครับ ชัดเจนมาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่ามากกว่า หนึ่ง ใน สาม ของคนไทยที่เล่นเน็ต ยอมรับเลยว่าไอการที่ต้องออนไลน์ตลอดเวลาเนี่ย มันทำให้เครียด แล้วความเครียดที่ว่ามันส่งผลร้ายกับเรายังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน คือพอเราเอาแต่เปรียบเทียบตัวเองกับชีวิตดีๆของคนอื่นในเน็ตตลอดเวลา มันก็เริ่มบั่นทอนความมั่นใจของเราใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะนำไปสู่ความกังวล ความเครียด บางทีก็รู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว แถมยังนอนไม่หลับอีก แล้วถ้าหนักๆเข้าอาจจะไปถึงขั้น burnout หรือภาวะหมดไฟได้เลยนะ และนี่คือตัวเลขที่น่าตกใจที่สุดแล้วครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ข้อมูลจากสารคดีดังอย่าง The Social Dilemma เขาชี้เลยนะว่านี่คือผลกระทบที่รุนแรงมาก ๆ โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นที่อัตราการทำร้ายตัวเอง ไปจนถึงการฆ่าตัวตายเนี่ย มันพุ่งสูงขึ้นแบบน่ากลัวมาก ๆ นับตั้งแต่โซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในชีวิต มีคำพูดหนึ่งที่คมคายมากเลยอะครับ เขาบอกว่ามีแค่ สอง อุตสาหกรรมเท่านั้นแหละ ที่เรียกคนซื้อของว่า users หรือผู้ใช้ นั่นก็คือยาเสพติดกับซอฟต์แวร์ ฟังแล้วจุกไหมครับ มันสะท้อนให้เห็นชัดเลยนะว่า แพลตฟอร์มพวกนี้ถูกออกแบบมายังไง ให้เราเสพติดมัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ให้เท่าทันจริง ๆ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่เรื่องดีก็คือมันมีทางออกนะ แล้วทางออกที่ว่าเนี่ยอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ครับ เราจะเปลี่ยนจากความกลัวที่จะพลาด มาเป็นความสุขที่ได้เลือกที่จะพลาด หรือที่เขาเรียกกันว่า JOMO JOMO เนี่ยต้องบอกก่อนนะ ว่ามันไม่ใช่การตัดขาดจากโลก หรือแยกตัวออกจากสังคมนะ แต่คือการที่เราเลือกอย่างตั้งใจเลยว่า จะให้เวลากับตัวเอง ว่าจะโฟกัสกับเรื่องราวตรงหน้า แล้วก็ค้นหาความสุขจากชีวิตจริง ๆ ของเราเอง ไม่ใช่ชีวิตสวยหรูที่เราเห็นผ่านหน้าจอ เห็นไหมครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากที่เคยกลัวที่จะพลาด ก็กลายเป็นมีความสุขที่ได้ปล่อยวาง จากที่ต้องออนไลน์ตลอด ก็กลายมาเป็นอยู่กับปัจจุบัน จากที่เอาแต่เปรียบเทียบกับคนอื่น ก็หันมาให้เวลากับตัวเอง และที่สำคัญที่สุดเลย คือเปลี่ยนจากการตัดสินใจด้วยความกังวล มาเป็นการตัดสินใจที่มาจากเป้าหมายของเราจริง ๆ โอเค แล้วเราจะสร้างโจโมให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างล่ะ มาดูวิธีง่ายๆ ที่ทุกคนเริ่มทำตามได้เลยทันทีดีกว่าครับ เริ่มจากอะไรง่าย ๆ เลยนะ อย่างแรก ปิดแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นซะ เอาความสนใจของเรากลับคืนมา สอง. ลองกำหนดเวลาพักจากหน้าจอดู ที่เขาเรียกกันว่า Digital Detox นั่นแหละครับ สาม. อันนี้สำคัญมาก กลับมาโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเอง ว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการอะไร ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมี สี่. ลองฝึกสติทำสมาธิ อะไรก็ได้ที่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน และสุดท้ายข้อ ห้า ออกไปใช้ชีวิตจริงครับ ให้เวลากับครอบครัวกับเพื่อน แบบที่ไม่ต้องผ่านหน้าจอ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า บางทีการที่เราเลือกที่จะพลาดเรื่องราวบางอย่างบนโลกออนไลน์ไปบ้าง มันอาจจะทำให้เราได้ค้นพบความสุขที่แท้จริง ที่รออยู่ในชีวิตของเราเองก็เป็นได้นะครับ